สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่องTHA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับมีความเคลื่อนไหวจากทางด้านอูเชียนโฆษกกระทรวงกลาโหมของจีนนะครับได้ออกมาประณามความเคลื่อนไหวของสหรัฐอเมริกาในการประจำการขีปนาวุธพิสัยปานกลางในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกและจะใช้ทุกมาตรการที่เห็นผลชัดเพื่อขัดขวางสหรัฐอเมริกาจากการปั่นป่วนในพื้นที่ทะเลจีนใต้ ความเห็นของเขามีขึ้นหลังจากที่สหรัฐนั้นเปิดฉากซ้อมรบร่วมกับฟิลิปปินส์ครั้งใหญ่ที่สุดนับตั้งแต่สงครามเย็นในทะเลจีนใต้ช่วงต้นสัปดาห์ที่ผ่านมาการซ้อมรบที่ใช้ชื่อว่าบาลิปกาตันจะมีไปจนถึงวันที่ สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และเกี่ยวข้องกับทหารสหรัฐอเมริกากว่า หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน นายและกำลังพลของฟิลิปปินส์อีก ห้าพัน นายรวมไปถึงเรือฟริเกตลำหนึ่งของฝรั่งเศสเช่นเดียวกับทหารฝรั่งเศสและทหารจากออสเตรเลียก่อนหน้านี้เมื่อช่วงต้นเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สหรัฐนั้นยังจัดการซ้อมรบอีกอย่างกับฟิลิปปินส์ที่ชื่อว่าสคราลานิฟซึ่งเป็นเวลา สอง สัปดาห์โดยระหว่างนั้นได้มีการเข้าประจำการขีปนาวุธ เอส เอ็ม ซิกซ์ ที่มีศักยภาพพุ่งไปถึงไต้หวันอาวุธนี้มีพิสัยทำการสูงสุด สี่ร้อย กิโลเมตรขณะที่ระบบขีปนาวุธยิงจากพื้นพิสัยกลางใหม่อย่าง เอ็ม อาร์ ซี ไทคูนซึ่งมีศักยภาพยิงจากเกาะลูซอนของฟิลิปปินส์ไปถึงเกาะไต้หวันได้เมื่อถามถึงความเคลื่อนไหวดังกล่าวทางด้านอูเชียนเน้นย้ำว่าจีนนั้นคัดค้านอย่างหนักแน่นต่อการประจำการอาวุธลักษณะนี้ของสหรัฐในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกและเน้นว่าความเคลื่อนไหวลักษณะดังกล่าวของสหรัฐนั้นถือเป็นภัยคุกคามอย่างร้ายแรงต่อความมั่นคงประเทศต่างๆในภูมิภาคบ่อนทำลายสันติภาพและเสถียรภาพในภูมิภาคและจีนจะใช้มาตรการตอบโต้อย่างหนักแน่นและก็หวังว่าประเทศที่เกี่ยวข้องจะอดทนอดกลั้นต่อการเปิดประตูให้แก่ปีศาจซึ่งรังแต่จะจบลงด้วยการที่ทุกๆคนนั้นถูกทำร้ายหนึ่งในนั้นรวมถึงพวกเขาเองอูเชียนเน้นย้ำว่าจีนมองการกระชับความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างสหรัฐกับฟิลิปปินส์เป็นเรื่องของทั้งสองประเทศอย่างไรก็ตามเขาเน้นย้ำว่าความสัมพันธ์ลักษณะดังกล่าวต้องไม่ทำร้ายจีนหรือผลประโยชน์ของประเทศอื่นๆและต้องไม่บั่นทอนทำลายสันติภาพและเสถียรภาพในภูมิภาคกองทัพจีนยังคงจับตาอย่างใกล้ชิดต่อสถานการณ์ในภูมิภาคและจะใช้มาตรการที่ทรงประสิทธิภาพทั้งหมดตอบโต้อย่างมีประสิทธิผลและจะไม่ยอมให้อีกฝ่ายหนึ่งที่เกี่ยวข้องนั้นมาก่อความปั่นป่วนในพื้นที่ทะเลจีนใต้ในขณะที่ทางด้านอนาโตลีอันโตนอฟเอกอัครราชทูตรัสเซียประจำสหรัฐก็บอกก่อนหน้านี้ว่าการประจำการขีปนาวุธพิสัยกลางของสหรัฐอเมริกาในฟิลิปปินส์นั้นถือว่าเข้าข่ายเป็นวันที่มืดมิดสำหรับความมั่นคงระหว่างประเทศและกล่าวหาสหรัฐนั้นจงใจปลุกปั่นสถานการณ์ให้ลุกลามบานปลายเกิดการเผชิญหน้าทางทหารโดยโหมกระพือความตึงเครียดและก่อตั้งพันธมิตรกลุ่มการเมืองการทหารในภูมิภาคอินโดแปซิฟิกสหรัฐนั้นกำลังพยายามนำพาโลกคืนสู่ช่วงเวลาอันเลวร้ายของสงครามเย็นและกำลังดำเนินการอยู่บนขอบเหวของความขัดแย้งทางนิวเคลียร์นี่เป็นความเคลื่อนไหวที่ทางด้านอนาโตลีอันโตนอฟเอกอัครราชทูตรัสเซียประจำสหรัฐอเมริกานั้นก็กล่าวย้ำความเคลื่อนไหวนี้ก็น่าสนใจทีเดียวนะครับเมื่อสหรัฐอเมริกานั้นประจำการขีปนาวุธไว้ที่เกาะลูซอนก็สร้างความไม่พอใจให้กับจีนพอสมควรและสิ่งสำคัญนั้นกำลังสร้างความไม่มั่นคงในภูมิภาคอินโดแปซิฟิกรวมถึงอาเซียนด้วยนี่เป็นอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวนะครับที่ช่องTHA Internews เกาะติดนำมาฝากคุณผู้ชมกัน หากว่าคุณผู้ชมชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศแบบนี้ฝากคุณผู้ชมนั้นกด subscribe กดติดตามช่องถาอินเตอร์นิวด้วยครับ